เวลเท่ากันวัดกันได้นะเพื่อน มาเจอกันสักหน่อยครับผม อันตีรัวๆครับ สกิลสองสั่งก้อนนะ โอเคครับ solo queue มีให้เห็นครับผม รอดครับพี่เกอร์ โอ้แบบนี้ก็ยิงฟรีสิครับ อ่าจับแข่งนะ เรียบร้อยนี่ฟรีจัดครับผมโอ้ไม่ได้ skill โอ้โห กราบสวัสดีครับอยู่ผม สิบสี่ เค นะครับวันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผม สู้ทีมหาสิบดาวครับเพิ่งขึ้นมาเลย สดๆร้อนๆครับผมเซริกายืนเล่นนะครับตาเนี่ยจนเล่นกับสจวตครับผม
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
รุ่นกับไอเทมพลังแฝงแนวขึ้นไปให้นะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โหแต่ละตัว เหมือนเราจะนางยิ่งยากนะครับผมอันตีไฟทีมไฟเนี่ยน่าจะอันตียากอยู่นะ อัพสองเล่มนะครับตัวเนี้ย ต้นเกมมันอาจจะมีอะไรนะครับผมปั๊มเงินไปก่อนนะ เทคนิคการเล่นกันง่ายๆครับผม กดสองแล้วกดตีธรรมดาครับผม สกิลหนึ่งเอาไว้หนี้ก็เอาไว้ไล่ขาครับ
ป้อมเลนมังกรของเรา
ยังมีอะไรมากครับตัวเนี้ย
ไม่ใช่
ต้นเกมไม่มีอะไรนะ ตัดมาตอนมังกรจะเกิดแล้วละกันครับผม อันตีโซนมังกรนะครับ เนี่ย ไหนมังกรไหนก็เสียของไปครับแลกๆกันไปนะ ดึงมาละ โอ้ยแบตเตือนชิบหายแล้ว รอดได้ไงทุกคน เมตเดิมนะยังไง <laughs> โดนจับ โอ้โหโดนหนักเหมือนกันนะผม ดึงดึงกันอยู่นะ ยิงฟรีไปก่อนครับเรา โอ้ยยี่หนามา ผมน่าจะล่ม ไปก่อนนะจ้าไอ้ไม่ตายได้ไงไอ้คิวด้วย
ถูกโจมตี
โอ้ชัดนี่ผูกจัด ยี่หนาเหมือนมันจะเอออะไรเนี่ย เหมือนมันจะเออครับยี่หนาเนี่ยห้าจัด
ศัตรูหายไปแล้ว
ผมรอดได้ไง
กำลังถูกส่งออก
โอ้โดนสจวดก็เล่นยับครับผม
ส่วนที่เหลือ
เราจะสกิลสองตัดต่อเลือดไปก่อนนะครับผมค่อยสวนมันนะ สกิลสองให้โดนเอาเลือดมันก่อนครับ เนี่ยมันมั่นใจว่ามันกดเราได้ มั่นใจจัด เดี๋ยวเท่ากันวัดกันได้ครับผม เนี่ยตีรัวๆเลย อ้อสกิลสองนะ ใบใบโอเคครับ solo queue มีให้เห็นครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูก
อย่ามั่นใจเกินไปเอาฟิกเกอร์ร้อนเลยกัน มั่นใจเกินไปนะสุดยอด จริงๆตัวมันกับสนาทางครับผม แต่มันขึ้นอยู่กับเทคนิคนะ พามคลิปไปก่อนครับผม กลับบ่อยเดี๋ยวจนนะ มาใหม่เลยจ้า เหมือนจะย่ำจะเล่นผมจัดนะ ธรรมดาชิวๆครับผมตัวเนี้ยยืนเล่น อันตีเคียวเวฟ ทีมไฟแบบ น่าจะอันตียากนะเราแบบ แต่ละตัวแบบโหดจัดเลยขังมัน
An enemy has been defeated. Double kill.
ข้างล่างหล่มไปสองแหลกทุเรศตัวเดียวผมจะ ต่อเลือดครับผมสองหนึ่งนะ สเต็ป
ยังไม่พร้อม
ดูคลิปอย่างเดียวนะไฟเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขาสองตายศูนย์ครับผมรักษาสกอร์ไว้ โซโล่แรงเดี๋ยวโดนด่าครับ
Has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเขาสู่กลางเกมน่าจะตึงนะผมว่า
ข้อมูลคือกุญแจ
อีกอย่างแบบกูเจอแบบสู้ทีมเดียวกันด้วยนะหาคนเลยตอนเนี้ย มันจะเหยียบผม หลบนะหลบนะหลบนะรับ damage เยอะไปนะ เก็บงานด้วยเพื่อน
An enemy has been defeated.
ทั้งคมทั้งป้อมครับผมสนาเล่น
Destroyed a tower.
หวานเจี๊ยบ
โชคช่วย ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วน
ฟาร์มยาวๆครับ สองเส้นแล้วครับผมเส้นที่สามนี่ข้างเนี่ยซิลิกา ถ้าเรารวยงี้แบบเอรันดอร์แบบหล่มเราอยากนะ
ๆข้อมูลคือกุญแจสำคัญ
เทคนิคก็ใส่ skill สองให้โดนตัวที่เราจะยิงนะครับ มันจะยิงแรงนะ เล่นง่ายๆครับตัวเนี้ย ง่ายๆครับผม เนี่ย
An ally has been defeated.
ยีหนางแต่ห้าไม่เขาเราเลยครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจม
ปล่อยผมฟาร์มเหียสบายนะบอกเลย
Destroyed.
มีตังค์โคตรโหดครับตัวเนี้ย
ชีวิตของข้า ห้าเปอร์เซ็นต์คือโชคช่วย
ผมจะตัดแต่เจาะเฮ้ย ผมจะตัดแต่ตอนวาร์ปกับตอนตายนะครับผม ใครดูช่องผมบ่อยก็แบบจะดูดีนะ เงินเท่าๆเอรันดอร์นะ ไฟนี้ต้องเล่นแหละ
Has been defeated.
พลิกออกมาก่อนแล้วกันครับ พี่หน้าลมแตกกันเลยนะกับเอรันดอร์ครับ คุ้มนะ หนึ่งแหลกสองไปครับผม เนี่ยครับ เหมือนที่ผมบอกเลยแบบเราจะนั่งยากนะ นั่งกันตียากนะ
ได้เวลาเก็บข้อมูล
ตัวมันแบบเขาหาเก่งมากเลยครับ เราต้องแบบ งกอันตีนิดนึงครับผม เน้นยิงธรรมดาไปก่อนนะ เอ้ย ห้านะ ช็อตนี่ห้านะ สกิลหนึ่งติดด้วย เรียบร้อย
Enemy.
เหยียบสวย
An enemy has been defeated.
ยิงฟรีไปครับ ชิวเลยงี้ คล่องต่อแล้วกันครับผม
คือกุญแจสำคัญ
ได้แล้วครับผม เจาะก่อนเลยนะ
ตัวเฉือนกันได้เลย
Your team
เจนนำเล่นง่ายครับ
a tower. An enemy has been
สวยจะจะลมนะ ลมไปสี่นะผม หาเงินชิวแล้วนะเนี่ย ถ้ามันตายสามตายสี่เรารู้เลยนะครับผม แบบมันโผล่เคลียร์เวฟเล่นไหนแล้วก็โยกมาหาตังค์อีกเลนนะ
เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ
เนี่ยโผล่บนสองครับผม ล่างอาจจะสองนะ ต้องพลิกนะผม
Shut down. Your team
รับเยอะไม่ได้ครับ สองตัวเนี้ยข้าง เสียพลิกครับผม แต่ก็หาเงินได้เยอะอยู่นะ แปดพันแล้วครับผม
ข้าจะให้ปืนใหญ่ของข้าเป็นคนเจรจาเอง
มีของเลยครับ แบบเน้นยิงตัวบางเลยกัน ตั้งค่าตามไปนะครับผม
กำลังไปกุญแจ
เอช พี ต่ำสุดนะครับผม ถ้ามั่นใจว่าของเราแรงนะ แบบใจดาเมจตัวบางได้เยอะอะ ตั้งค่าเลยครับ
ชีวิตของข้า ห้าเปอร์เซ็นต์คือโชคช่วย ส่วนที่เหลือปากกัดตีนถีบล้วนๆ ได้เวลา
บูก่อนได้ไหม ไม่ได้อะ
An ally has been
พอเล่นลงอะ แย่แล้ว แย่แล้วครับ แย่แล้ว กลางเกมเนี่ย ตายแย่แล้ว รอครับผม ยิงฟรีอยู่นะ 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 ไหนมาหนึ่งตัวครับผม โอ้โห ได้ตัวเดียว มันลงไปสี่อะ ผมได้ตัวเดียว มึง มึงเอาไปหมดเลย โอ้โห
ข้อมูลคือกุญแจ
มันเอา เอ็กซิคิว มาครับ เหงาเลย เนี่ย เราต้องรออันตีคนเยอะกว่าเนี่ยครับ ชิวอะ ถ้าคนเท่ากันแบบเล่นยากครับผมตัวเนี้ย
Has destroyed a tower.
นั่งที่นี่แบบมีคนแบบเข้ามา รุมเลยแหละ โยนนะ มันจะโยนนะช็อตเนี้ย
Ultimate.
ห้าช่องช็อตเลยนั่นเดี๋ยวเจอผม เหมือนมันจะลกครับผม ง่ายๆครับผมยิงเอเลนดอร์สองสามทีก็แตกแล้ว ประมาณนี้ครับ ถ้าปาเป็นแครี่นี่แบบยิ่งเล่นง่ายครับผมแต่เนี่ยแบบมันดวงยากไง ถ้าของเท่าๆกันนี่แบบเรายืนแลก damage ไปเลยครับ กดสองหนึ่งสองหนึ่งตีธรรมดาครับ พยายามใส่ skill สองให้โดนครับผมเล่นตัวเนี้ยจะโหดมาก เอ็ม วี พี นะครับ ตายตัวเดียวครับผม ช็อตแรกครับเอรันดอร์ครับ เอลสาย ขาหกตายหนึ่ง แอสซิสเจ็ดครับผม พอเล่นไม่ได้เล่นเลยเจอลิเตอร์ลิเตอร์ได้รับเอ็มไหมครับ ไปแล้วครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามนะครับผม ถ้าชอบสไตล์การเล่น carry ของผมก็กดติดตามไว้นะครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมไป solo rank ต่อละ กำลังแบบเพลินๆมือเลยครับผม carry เนี่ย เจอกันคลิปหน้าครับผมเจอกันครับเจอกัน